ผัดกะเพรา
อืข้าวผัด
หนึ่ง สอง สาม ยามาฮ่า หนึ่ง
เวฟ
โอ้ย
ไม่ใช่
รุ่นอีกแล้ว
ขอต้อนรับสู่ Ours Roaming วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นเกม หมวดหมู่หฤหัน
เย้
กติกาการเล่นเกม หมวดหมู่หฤหรรษ์ผู้เล่นทั้งหมดจะผลัดกันพูดคำตามหมวดหมู่ที่กำหนดภายใน 3 วินาที หากผู้เล่นตอบคำที่ไม่ตรงตามหมวดหมู่ที่กำหนด หรือตอบซ้ำกับผู้เล่นอื่น จะถือว่าแพ้ในรอบนั้นทันที โดยผู้แพ้จะเสีย 1 คะแนนในทุกรอบที่แพ้ และจะได้เป็นผู้กำหนดหมวดหมู่ของเกมถัดไป มาดูกันว่าใครจะรอบรู้และมีสติที่สุดใน Ours Roaming
ผลไม้ ที่มีสีเขียวมะม่วง
กล้วยดิบ
ฝรั่ง
แอปเปิลเขียว
มะขามป้อม
หนึ่ง
องุ่น
องุ่นเขียว
มะละกอดิบ สอง
โอ้ยนึกไม่ออก นึกไม่ออกเลย อาตาผม ยี่ห้อรถยนต์ โตโยต้า
เบนซ์
BYD
คดีแหละ
BMW
ฮุนได
ยาริส
พีท
เพจเป็นชื่อรุ่น
ร้านนี้เป็นรุ่นไม่ใช่ยี่ห้อ ไปอีกหนึ่งคน
กีฬาทางน้ำ เรือใบ
เจ็ตสกี
สปีดโบ๊ท
เรือคายัก
เป่าอะไรโปโลน้
เรือยาว
ำหนึ่ง สอง
ชนิดของสัตว์ที่ บินได้ แมลงปอ
นก
นกอินทรี
เหยี่ยว
หิ่งห้อย
แมลงวัน
นกทั้งหมด
อะไรเนี่ย
ยากไปอะ
นกชิบหายแล้ว
อันนี้นกไม่ได้แล้ว
แมงสาบ
ผึ้ง
ต่อ
ชีปะขาว
ตั๊กแตน
แตน
แมงปอ
แมลงปอ
สอง
สาม
สองสองนี่แพ้สอง
สองคน
ยังรอดอยู่
ยังไม่แพ้เลยนะครับสองคนนี้ไม่แพ้เลยนะ
ยังรอดอยู่
อาหารที่เป็นเมนูผัด ผัดกะเพรา
ข้าวผัด
หนึ่ง สอง สามอะไร พี่เยอะ
โคตรเยอะเลย
ผัดซีอิ๊วไงพี่เพิ่งเลี้ยงผมอยู่อะ
ยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ ดูคติ
ฮอนด้า
ยามาฮ่า หนึ่ง
เวฟ
สอง
โอ้ย
ไม่ใช่
รุ่นอีกแล้ว
รุ่น
รุ่น
ฮอนด้าเวฟ
คาวาซากิ
ไมโครเวฟป่ะคะ
อ้อมนี่
เราสับสนยี่ห้อกับรุ่นอยู่นะตอนนี้
เออก็เอาเป็นยี่ห้อ
อันนี้คือรุ่นไม่ใช่คือเว็บคือรุ่น
อ่ะ
กำหนดมา
โอ้โหอ้อมขี่มาเลยเนี่ย
เอาให้พี่สี่กับพี่สองโทนนะคิดว่าเขาไม่รู้อะไร
เอาขนมที่ห่อด้วยใบตองข้าวต้มมัด
ขนมที่ห่อด้วยใบตองเหรอไอเนี่ย กะทิ
หนึ่ง
ไอที่กะทิอ่ะ
สอง
ไอ้ที่กะทิคืออะไรพี่
กะทิ
ที่กะทิคืออะไร
สามโดน
กะทิถ้วย
จะตอบ
ห่อด้วยใบตองตะโก้เออใช่
ตะโก้ตะโก้
กะทิอะอยู่ตรงนั้นอะตะโก้
ไอ้กะทิโดนไหม
เออแน่นอนสกุลเงินก็ได้ก็ไปแล้วไปแล้วสกุลเงินก็สนุกดี
ไม่ได้เอามา
เอาดอง
ดองที่ไหน
ดองไหน
ตอบด้วยว่าที่ไหน
ดองเวียดนาม
ดองเวียดนาม
ไทยบาทไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เรียวกัมพูชา
วังสวิส
ยูโรยูโรใช้ทั่วยุโรป
ผมก็คิดฟังสวิตอยู่ เยนญี่ปุ่น
เอาต่อ
อ่า จัส ลาว
หยวนไชน่า
โห
วอน
หนักเลย
วอน
เยนญี่ปุ่น
เยนญี่ปุ่น
เอาต่อ ไปแล้ว โดนแล้ว
หัวมองหน้าพี่จะบอย
โดน
อาหารเหนือ ข้าวซอย
แกงฮังเล
แกงโฮะ
น้ำพริกหนุ่ม
คือพริกอ่อง
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
แคบหมูนี่นับไหม
นับ
โอเค
ตำมะเขือ
ไส้อั่ว
ไส้อ่อง
ไส้อ่องคืออะไรครับพี่ยะ ไส้อ่องคืออะไร
จะพูด
ไม่
จะพูดที่ไหนพี่ซีเพลงแสงได้ตลอดพี่กุ้ง
ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่มีความรอบรู้และมีสติที่สุดในทีมนะครับ ที่สองครับเป็นยังไงบ้างครับ
อืมจริง จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากมายอะค่ะก็แค่ รู้เยอะใครถามอะไรก็ตอบได้เรื่องชาวบ้านก็ตอบได้หมดค่ะ
เรียกว่ารู้ไปหมด
แต่ตอบผิดแค่ครั้งเดียวนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ตอบผิดเยอะที่สุดในทีมนะครับพี่ยาครับ
ยินดีด้วยค่ะ เป็นไงคะพี่ยาก็เหมือนจะเก่งเนาะ
เวลาที่เราตั้งอะไรไว้ก่อนนะแล้วมีคนพูดตัดหน้าเนี่ย เราจะไปต่อไม่เป็นไง นึกไม่ออก
พี่ยาใส่แว่นพี่ยาดู เก่งนะ
เอาจริงเหรอเอ้ยทรงก็เป็นอย่างนั้นแหละมันหมดเวลางานแล้วไง
ใช่
เอาไอ้ขนมอะไรนะที่ใส่กะทิอ่ะไอ้ที่ใส่กะทิ
ตะโก้ตะโก้อ่ะตะโก้ตะโก้ตะโก้ตอบได้แล้วตอบได้แล้ว
เดี๋ยว มีการดึงเชงด้วยการดึงเวลาด้วย
นึกไม่ออกจริงๆว่าจะพูดแล้วนึกไม่ออก
ก็ลองไปเล่นตามกันได้นะครับ กับเพื่อนๆฝูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเวลาที่เรามีการก้งกัน หรือว่าเล่นในยามที่แบบว่าว่างๆนะครับ ก็เป็นนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆ แล้วก็ฝึกความรู้ของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ฝึกสติด้วยนะครับ นี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
ฝากติดตามช่อง
ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะให้ติดตามพวกเรานะคะช่อง Ours Roaming ค่ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ บ๊ายบาย